สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะ วันนี้ฟางมีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross ค่ะ ได้เป็นตัว 1.8 Hybrid Premium นะคะ ปี 2021 นะคะ ตัวรถเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ คันนี้เพิ่งมาถึงบริษัทเมื่อสักครู่ นะคะ ป้ายทะเบียน 9กไก่ชช้าง 679 กรุงเทพมหานครค่ะ สีดำสวยๆเลย ภายในเบาะแดงนะคะ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ใครมองหารถ SUV อเนกประสงค์นะคะ รถครอบครัว สวยๆ แบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม มาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ว่าจะสวยเดิมแค่ไหนนะคะ รถเข้าใหม่ ก่อนปรับสภาพจะเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ นี่เลยกระจังหน้า ได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆ ไฟหน้า LED Projector ไฟ Daytime Running Light มีมาให้นะคะ กันชนด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เช่นกัน นะคะนี่เลยพี่ๆ ตัวรถสวยๆ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนนะคะ ตัวรถไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะคะ อันนี้คือเดิมสภาพเดิมแรกเข้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ แม็กอันดรอย two-tone นะคะ ขอบ 18 คันนี้ได้ยางมิชลินแล้วเรียบร้อย นะคะ ตัวยางเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง ว่าเป็นยางปีอะไรนะคะ คันนี้ยางปี 2024 นะคะ คันนี้ได้ยางปี 2024 สัปดาห์ที่ 23 ในส่วนของยางก็น่าจะใช้ได้อีกประมาณ 20,000 ถึง 30,000 โลเลยนะคะ สภาพดอกยางยังดีอยู่ กระจกบานหน้าพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ กระจกสวยๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยค่ะ นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมาให้แล้วนะคะ มือจับประตูโครเมียม เอ้ยขอโทษค่ะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมระบบกุญแจรีโมทนะคะ Smart Entry ภายในจะได้เป็นโทนสีแดงสวยๆแบบนี้ นะคะ พี่ๆภายในสวยมาก อันนี้คือสภาพเดิมแรกเข้า นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ คอนโซลหน้าสีแดงบุ soft touch นะคะ มาให้นุ่มๆเลย ด้านในนะคะ ก็จะมีเอกสารต่างๆเนาะ มีเอกสารมีอะไรให้นะคะคันนี้รถปี 2021 นะคะ เข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนค่ะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมท2ดอกเลยนะคะกุญแจครบ คันนี้กุญแจครบเลย ภายในได้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ คันนี้จะได้เป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ ในส่วนของเบาะก็สวยตึง นะคะไม่มีช้ำ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนค่ะ รถปี 2021 นะคะเป็น ช่วงปลายปี ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแต่ในส่วนของตัวฟิล์มเดี๋ยวเราจะต้อง QC รถอยู่แล้วปรับสภาพอยู่แล้วนะคะถ้าฟิล์มเสื่อมสภาพหรือใช้งานไม่ได้ตรงนี้เราปรับให้เราเปลี่ยนให้นะคะเปลี่ยนให้แก้ไขให้ทั้งหมดเลยนะคะ หัวน็อตสวยมากพี่ๆไม่มีขยับ ภายในคือ สภาพดีจริงๆนะคะดูตัวเบาะเงาๆเลย นะคะสีเบาะสวยมากนะคะสีแดงเป็นแดงเบอร์กันดี้นะคะแดงแบบน้ำตาลเข้มๆหน่อยสวยนะคะดู luxury นะคะคันนี้ได้เป็นตัวพรีเมียม และโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงค่ะเดิมแน่นอนนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะพี่ๆถ้ารถไม่เดิมเราไม่ซื้อเข้ามานะคะรถไม่เดิมเราไม่ซื้อเข้ามานะคะบอกเลย ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะในส่วนของรายละเอียดด้านหลังค่ะมาพร้อมเสากาศแบบครีบฉลามนะคะ แล้วก็ได้เป็นในส่วนของตัวหลังคานะคะพี่ๆไม่มีรอยถลอกรอยบุบเลย นี่ด้านหลังสวยๆไฟท้าย LED แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกหลังก็ part เดิมนะคะคันนี้กระจกเดิมทั้งคันเลยนะคะในส่วนของกระจกเดิมเนี่ย จริงๆก็การันตีได้เลยนะคะว่าตัวรถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะคะ ไฟท้ายใสๆสวยๆ มาพร้อมกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานนะคะ แล้วก็ฝาท้าย ได้เป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นี่เลยฝาท้ายไฟฟ้านะคะ หัวน็อตนะคะพี่ๆ หัวน็อตสวยเดิมนะคะ ถ้าใครหารถ SUV นะคะตอบโจทย์เลย ไม่ใช่แค่ว่าสะดวกสบายนะคะใช้งานได้หลายประเภทหลายอย่างเนาะแถมยังประหยัดน้ำมันด้วยนะคะในส่วนของ Toyota Corolla Cross จริงๆเป็นรถที่ขายดีเลยนะคะ ขายดีเลยแหละ ด้านในก็มาพร้อมชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะคะ1ชุด แบบนี้ตัวโครงสร้างอะไรต่างๆทางจัดซื้อเราก็เช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่เลยได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สวยๆสีดำเดิมโรงงานเลยค่ะพี่ๆการันตีโครงสร้างนะคะสวยเดิมแน่นอน ยางปี 2024 นะคะแม็กขอบ 18 แม็กเดิมโรงงานตัวแม็กนี่คือไม่มีรอยขีดรอยขูดเลยนะคะ ภายในแผงประตูนะคะสวยๆหัวน็อตค่ะไม่มีขยับ นะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะ สวยๆเงาๆตึงๆแบบนี้เลยเบาะเดิมโรงงานนะคะมีจุดยึด ISOFIX มาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะแอร์หลังมีให้ค่ะ แอร์หลังมีให้พร้อมช่องเสียบ USB นะคะด้านหลังแล้วเรียบร้อยเช่นกัน นี่ได้เป็นกระจกออโต้นะคะปรับพับกระจกไฟฟ้าค่ะ นี่เลยหัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะอันนี้อย่างที่แจ้งเลยได้เป็นในส่วนของตัวเบาะนะคะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวน้องฟางลองสตาร์ทเครื่องให้ดู โอ้แสงเข้านิดนึงนะคะพี่ๆคันนี้เลขไมล์131,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะไมล์130,000มาพร้อมพวงมาลัย multifunction ค่ะ หน้าจอนะคะได้เป็น touch screen ขนาดใหญ่เลยนะคะ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ Air Auto แยกโซนซ้ายขวานะคะคันนี้ได้เป็น Dual Zone ด้วย มาพร้อมระบบ Engine Start ค่ะคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบแน่นอนนะคะตัวรถเข้าศูนย์มาล่าสุดก็คือไมล์140,000โล อ๋อเข้าอีกรอบหนึ่งไมล์140,000โลนะคะพี่ๆตัวรถรับประกันเลยเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะสวยๆ EV Mode Drive Mode มีให้ค่ะ เชียร์เลยนะคะคันนี้ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามน้องฟางเข้ามาได้เลยแต่ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะมีร่องร่อนตามการใช้งานตรงนี้เราปรับสภาพให้นะคะเดี๋ยวน้องฟางถอดปรับสภาพให้นะคะ นี่สภาพตอนแรกเข้านะคะ แล้วก็ไฟนี่ใช้งานได้ปกตินะคะไฟส่องสว่างคันนี้นะคะพี่ๆมีกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยอันนี้คือเดิมโรงงานด้วยนะคะในส่วนของตัวกล้อง เดิมโรงงาน บอกเลยว่าคุ้มนะคะกล้องบันทึกหน้าหลังด้านหลังก็มี นะคะมีบันทึกหน้าหลังมาให้แล้ว สวยๆค่ะ แนะนำเลยนะคะการันตีโครงสร้างสวยเดิมแน่นอนเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะคะผสม กับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะไฟฟ้าช่วยในการขับเคลื่อนก็จะประหยัดน้ำมันนะคะอยู่ที่ประมาณ 23-24 กิโลลิตรเลย นะคะและ ด้านหน้านะคะพี่ๆอันนี้คือเดิมๆนะคะตอนรับซื้อเข้า การันตีนะคะไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะ ทุกอย่าง เดิมหมดนะคะเป็นอาร์ตกลมๆสวยๆคันหน้านะคะพี่ๆไม่มีคดไม่มีงอเลยไฟหน้า part เดิมโรงงานนะคะ เครื่องยนต์ค่ะแห้งๆไม่มีไหลเยิ้ม เครื่องยนต์แห้งๆเลย คันนี้สวยเลยนะคะเชียร์เลยถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจมองหารถครอบครัวนะคะรถอเนกประสงค์ไว้ใช้งานนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยตอบโจทย์ค่ะ นั่งสบายประหยัดน้ำมันนะคะขับในเมืองได้ขับต่างจังหวัดดีนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะตัว 1.8 Hybrid Premium รถปี 2021 นะคะเพิ่งมาถึงบริษัทเมื่อสักครู่นี้เองนะคะการันตีโครงสร้างสวยเดิมนะคะไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนค่ะสนใจคันนี้นะคะติดต่อสอบถามน้องฟางเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 064-2539366 นะคะสำหรับวันนี้น้องฟางต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ